Yo welcome to ruksigaming นะฮะลดเสียงก่อนเดี๋ยวเสียงดังเกิน โอเค ก็ทีนี้เราก็วิจัยไอจินน่ามาเมื่อคืนนะครับผมก็เราสามารถรู้แล้วว่าเราควรจินเล่นจินน่าไปทางไหนดีนะฮะ และนี่ก็คือไอเทมสรุปของจินน่าของพี่นะครับผม ก็คือออกคาถาวิ่งเร็วนะฮะ แล้วก็ slow ด้วยเพื่อที่จะเปิด ulti เข้าไป slow คู่ต่อสู้ได้นะฮะแล้วออก Gaia Standard เพื่อที่จะได้มีเลือดเด้งแล้วก็วิ่งเร็วอีกนะฮะ แล้วก็Zweihander นะฮะเพื่อมีการความสามารถในการวิ่งเร็วเพิ่มขึ้น แล้วก็ยังทำ damage ได้ด้วยนะฮะผมเพราะว่ามันจะเน้นยิงอยู่แล้วยิงธรรมดาเรื่อยๆนะฮะของตัวไอ้ตัวนี้นะฮะ แล้วก็มาออก Ancestral Glory เลยครับเพื่อที่จะได้ตายเกิดนะฮะเพราะว่าเราต้องเอาตัวเข้าไปข้างในวงศัตรูด้วยมันเลยมีโอกาสที่จะตายง่ายนะฮะแล้วชิ้นนึงคือ Real Blessing นะฮะเพราะว่าไอเทมชิ้นนี้เมื่อ เอช พี เราต่ำจะสร้างโลเวทขึ้นมานะผมแค่นั้นครับนี่คือของจินนะฮะที่พี่สรุปออกมาแล้วนะฮะหลังจากที่วิจัยเมื่อคืนแพ้มาหลายเกมเลยนะครับผมเป็นไอเทมเซตที่โอเคอาจจะ damage อาจจะ damage ไม่เยอะมากแต่ว่าใช้ได้นะฮะโอเคครับเราจะมาวิจัยในโหมดธรรมดาก่อนละกันนะว่าของมัน work เปล่าเดี๋ยวเราค่อยไป work เราค่อยไปลองในโหมดจัดอันดับทีหลังละกันนะฮะใครว่างก็ชวนมาละกันเผื่ออยากมาวิจัยกับเราด้วยนะฮะโอเคครับมีอยู่แค่นี้นะ go แล้วนะ go แล้วนะปาบอ้าวหาห้องได้เลยเอาคนอื่นมาด้วยเพื่อเพื่อที่จะได้ขอเล่นจินน่าได้ไม่ใช่หรอก ถ้าเกิดไปเล่น normal แล้วตอนนี้มันก็มีคนซื้อเยอะเหมือนกันนะฮะมันก็เลยมีโอกาสที่จะได้เล่นค่อนข้างยากนิดนึงนะฮะอ้าวเหลือคนนึงไม่ยอมกดโอเคขอตัวใหม่นะอย่าแย่งเขาเลยนะเย่ได้จินน่ามาแล้วป๊าป๊าบกดเลยส่วน skill ที่เราที่จะเอาไปนะฮะก็คือ heal นะฮะเพราะว่าตัวจินน่าเนี่ยมันเป็นตัวนักเวทสนับสนุนนะฮะมันไม่ใช่ตัวนักเวทหลักนะฮะผมถือว่าเป็นตัว support ตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมตัวตัว support นะที่เนี้ยของจินน่านะฮะคือการ support ช่วยเพื่อนป้องกันเพื่อนอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะว่ามันไม่มี ซี ซี เลยครับผมถ้าเกิดเทียบกับเปน่ากับอลิสแล้วมันน่าจะไม่ได้เลยฮะตัวจินน่านี่เป็น support ที่อ่อนที่สุดละมันต้องเอาตัวเข้าไปแลกเว้ยเข้าไป slow ศัตรูอย่างเดียวเลยมีความสามารถในการ slow อย่างเดียวสามารถเข้าไปพุ่งไปนำเพื่อนเพื่อให้เพื่อนวิ่งตามมาแล้วก็ศัตรูจะติด slow จากผลของ skill ของมันแล้วก็คาถา slow ด้วยนะฮะแล้วจังหวะนี้เนี่ยก็ต้องยอมเข้าไปกันให้เพื่อนนะฮะแค่นั้นแหละ <laughs> เล่นตัวนั้นเดี๋ยวก็แพ้เองหรอกเฮียไม่แพ้วิจัยมาแล้วเว้ยคอยดูด้วยกันไง โอเคครับ ตอนนี้เกมก็เริ่มละ มาดูจินน่าเราสาย support ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงนะฮะ จะเป็นกึ่งแท้งไว้ในตัวนะครับผม skill บอกตรงว่ามันจะไม่มีความแรงเท่าไหร่นักนะ ฉะนั้นต้องทำใจนะจุดๆนี้ด้วย เพราะว่าตัวละครเป็น support นะฮะ ก็เลยต้องเข้าใจนะจุดๆนี้นะครับผม ว่าความแรงมันจะไม่มีนะฮะ เนี่ยโยนไข่สองลูก เปิบความแรงมันก็มาจากท่าแรกท่าเดียวแหละครับ แรงอยู่แค่นั้นนะ แจ๊ะ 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 ยิง ลูกประคำปับ ปับ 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 เอา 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 มึงยังไม่ถอย มึงยังไม่ถอย เออ ต่อซะจะเกือบเสียชีวิตเลยนะฮะ เหมือนกับว่าน้องฝั่งนู้นเขาก็เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ ฉะนั้นก็น่าจะสบาย ได้ทดสอบ skill แบบสมบูรณ์แบบ อ้าว ยิงไปโดนเขาอีก โอเค อ้าวโห กดฮิวให้เลยด้วย ขอบคุณมากนะครับผม บัตเตอร์ไฟเราก็มาวิ่งเล่นอะไรตรงนี้เนี่ย ตรงอื่นก็มีนะฮะ รีบยิงตามแนวครับผม มันจะเคลียร์ creep ได้ไวนะ เห็นไหม ปรับ อัพ skill แรกนำนะ เพราะเป็น skill ที่ไกลสุดแหละ อ้าว ฝั่งนู้นยิงอะไรของเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูแล้วจินน่าเราไงก็ win แบบใสๆแน่นอนเลยนะฮะ งี้จะเรียกว่าวิจัยของได้ไหมเนี่ย ถ้าเกิดชนะง่ายๆอ่ะ แต่จะมาโชว์ step ให้ดูแล้วกันว่าตัวนี้ควรเล่นยังไงบ้างนะฮะ โอเคครับ ฝั่งนู้นยังไม่มีใครมาแถวนี้เลย วิ่งมาข้างล่างนะฮะ แต่เหมือนจะไกลเกินนะผมตามไม่ทัน แม่ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ เออกด ulti เล่น กด ulti เล่น skill มัน cooldown ไวครับผม วิ่งไปกลางต่อหา creep เยอะ โอ้โห บัตเตอร์ไฟเราไปล่อเขาในบ้านเลยนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนแทนดีกว่านะ เพราะข้างบนโดนสองคนนะครับผม ดูแล้วมันจะยากนิดนึง แจ๊ะ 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 ตุ้ม โอเคฮะ กำลังขึ้นไปข้างบนละ จะให้จะเล่นแบบว่าเข้าให้ดูนะฮะ เวลาเข้าออกของตัวนี้มันควรเข้ายังไงบ้างนะครับผม เล่นยังไงให้มันโอเคสุด ตุ้ม ตุ้ม กด ulti เลยนะฮะ เออ เข้ามาใกล้ศัตรูนะฮะผมเห็นไหม มันจะติด slow หมดนะฮะผมที่อยู่ตรงเนี้ย แจ๊ะ แจ๊ะ เออ สวย สวย เดี๋ยวเฮียฮิวให้ เดี๋ยวเฮียฮิวให้ ปับ ปับ ยิงลูกมะกรูด ปับ หัวแตกนะฮะ โอ้โห เพื่อนรอดด้วย ไม่น่าเชื่อ รอดได้ไง น่าจะตายตายไปซะ ปับ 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 เวลายิงนะฮะ ให้เดินถอยยิงอย่างนี้นะ เห็นไหม มันจะยิงตามแนวไปนะผม ฟู ให้เกิดเดินตัวหลังด้วยมันจะเคลียร์ creep ไวมากนะผม เทคนิคของมันนะ โอเค เอาจะแวะมาเก็บฮิวซะหน่อย ไม่มีซะงั้น ข้างล่างก็กำลังเมามันกันนะฮะ แวะมาตอดก่อน แจ๊ะ ปุ๊บ เออ อ้าวหลบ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  ชิงชิงชิงเดี๋ยว เห็นไหม เวลายิงอ่ะ เดินถอยยิงตามแนว อ้าว เพื่อนเรามาขวางนะฮะ มันก็เลยยิงพลาดนิดหน่อย ปับ ปับ ชิง แจ๊ะ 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 อันนี้เริ่มบาดเจ็บแล้วนะฮะ แนะนำให้กลับบ้านเลยดีกว่า อยู่ไปเดี๋ยวจะเสียชีวิตเปล่าๆนะฮะ กลับบ้านก่อนเด้อ เข้าตอนนี้จะตายแน่นอนนะฮะ เวลาเล่นเราต้องคอย save ตัวเองด้วยฮะ ถ้าเกิดเราฆ่าเขาได้แต่เราตาย มันไม่ต่างกันนะฮะ ศัตรูมันก็ได้ตังค์อยู่ดี จริงปะ เกมนี้มันตายมันไม่เสียตังค์เว้ย เดี๋ยวเราแวะมาฟาร์ม creep กลางนะฮะ แล้วเดี๋ยววิ่งขึ้นไปบนใหม่ พอดูแล้วข้างล่างจะสบายๆอยู่ บัตเตอร์ไฟเรานี่ก็ไล่กลางฝั่งนู้นเละเลยนะฮะ โอเคครับ มาข้างบนและอ้อมเข้าจากข้างหลังเลยนะฮะ เปิด ulti ไล่เลย ตึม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 เห็นไหม slow ได้หมด ลูกแก้วปรับเห็นไหม slow ชิบหายเลย เรียบร้อยไปหนึ่ง ให้เพื่อนนำไปเลยฮะ ตึบ slow ได้แล้ว บึ้ม จะตายไหมเนี่ยกู โอเคครับ มันว่าวนะฮะ รอดแล้วแหละ รอดแล้วแหละ เออ เรียบร้อยนะฮะ ฮิว ฮิวดิ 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 โอ้โห เกือบไม่ทัน อ่าครับ ต้องวิ่งออกมาทางนี้นะ ยอมเสียเวลานิดนึง ulti มาแล้ว ไป โอ้เชิดเอาตัวรอดมาได้นะผมในฉากนี้ โอเค ออกรองเท้าเลยนะฮะ เพื่อจะวิ่งเร็วแบบไวป่วง วิ่งกลับบ้านเลยก็ได้ครับ เพื่อความชัวร์ โอเค เทียร่ามันไม่มาเลยฮะ ก็กลับบ้านเลยครับ อ่า บัตเตอร์ไฟเราโดนดักซะละ เดี๋ยวถ้าเกิดเราได้ไอ้ไกอา standard เนี่ย จะเห็นผลทันทีนะฮะว่าตัวเราถึกมากขึ้น แล้วเวลาวิ่งเนี่ยมันจะวิ่งเร็วแบบเห็นได้ชัดเลยนะฮะ รับรองว่ามันจะเป็นตัวที่มีประโยชน์นะฮะ ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ละ เมื่อคืนตอนเฮียเล่นแล้วเฮียแพ้บ่อยเนี่ยคือเฮียเล่นขำๆเว้ย เอาฮาไว้ก่อน มา ulti ไปเปิดเลยนะฮะ อยู่วงในไปเลย ฟึบ ฟึบ โอเคฮะ เข้าไม่ได้ก็พอแค่นั้นเอง บัตเตอร์ไฟเราเข้าวะ แต่เราไม่ต้องตามก็ได้ฮะ เดี๋ยวจะตายคน อ้าวเพื่อนแทงว่ะเพื่อนแทงว่ะ แตกดิแตกดิเรียบร้อยกลับบ้าน อยู่ไปเดี๋ยวเสียชีวิตอีกคนนึง โอเคฮะใกล้ได้ใกล้อาร์ standard แล้ว ขาดตังค์อีกพันหกเอง พันหกนี่น้อยน้อยน้อยตรงไหนวะ อาคาวิ่งมากลางต่อนะฮะถ้าเกิดเราออกรองเท้าไอ้วิ่งเร็วเนี่ยมันจะวิ่งเร็วมากๆเลยนะฮะ เป็นตัวที่เหมาะกับการออกรองเท้าวิ่งเร็วครับผมเพราะว่ามันเป็นตัว support นะฮะ ฉะนั้นเราเวลาจะสู้เนี่ยอย่าอย่าไปคิดสู้กับฝั่งนู้นเลยครับผมไงก็แพ้ฮะ ยกเว้นว่าของเราจะนำเยอะนะฮะ อยู่ข้างๆแล้วก็เปิดปึ้มไม่โดน slow ไป อ้าวเพื่อนเข้าแล้วเปิดฮิวใกล้ๆอ่ะอ่ะเข้าให้มากที่สุดอะครับ ตึบตึบแต่ไม่ต้องเข้าไปขนาดอยู่ใกล้ๆเลยนะฮะ หาระยะเอาโอเคตอนนี้กูเสียชีวิตแน่ กดฮิวไว้อุ้ยฮิวมาแล้วกดไม่ทันโอ้โหไม่เห็นเมื่อกี้ถ้าเกิดกดฮิวทันนะรอดนะอันนี้พูดจริง ไม่ได้โม้ โดนเด้งนะฮะโอ้ยิงจีไปแล้วป้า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 ตาย เมื่อกี้มันพลาดตรง Butterfly ของเราเข้าไปเปิดก่อนนะ ที่จริง Butterfly ต้องเล่นแบบว่าใจเย็นๆรอ last shot อย่างนี้ดีกว่าไงก็ต้องรอ last shot ฮะมันจะเห็นผลมากกว่าครับผม ถ้าเข้าไปแบบนี้มันไม่ได้อะยังไงก็ไม่ได้นะฮะมันไม่ work เปิด ulti เล่นเลยก็ได้ครับผม cooldown ไว อ้าวเพื่อนตายนะฮะ slow แล้วปึ๊บปึ๊บกดฮิวให้เพื่อนปึ๊บ พอนะฮะใจเย็นใจเย็นดีกว่าที่เหลือ เราวิ่งไปบนก่อนนะฮะ มาเอาป้อมมาเอาป้อม เนี่ยวิ่งเร็วมากครับผมถ้าเกิดรองเท้าวิ่งเร็วนะ แล้วก็ไม่ต้องคอยเปิด ulti มา last creep อะไรอย่างงี้ด้วย มาเอา creep อะไรเงี้ยเพราะว่า skill มันยิงทะลุอยู่แล้วมันฟาร์มแป๊บเดียวฮะตาย ใจเย็นใจเย็นนะฮะเราจะไม่เข้า โอเคครับกลับกลับกลับไปที่อื่นต่อ คอยอยู่เลนกลางนะฮะคอยอยู่เลนที่ศัตรูดันมาเยอะครับเพราะว่าเราเป็นตัวป่วนนะฮะ ฉะนั้นต้องคอยทำให้ศัตรูรำคาญให้มากที่สุดนะฮะ แล้วถ้าเกิดศัตรูคิดจะฆ่าเราเนี่ยยังไงก็ยากนะผม น่ะได้แค่อาร์ standard ละวิ่งเร็วขึ้นละ ตุบ slow มัน แจ๊ะ แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะปัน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  ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน แค่คอยทำให้ศัตรูหงุดหงิดนะฮะเข้าไป slow อย่างเดียวพอ วิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บโยนเม็ดมะกรูดโอเค สังเกตเห็นไหมตัวแม่งโคตรถึกเลย เนี่ยโดนไล่ไม่ค่อยลดแล้ว แล้วก็โยนชิ่งไป slow คู่ต่อสู้นะฮะ ระวังด้วยระวังด้วยเนี่ยหายืนมุมยืนดีๆก็พอแล้วฮะ โอเคครับเพื่อนตายหมดแล้วฉะนั้นก็ถึงเวลากลับบ้านนะฮะ ไม่ต้องกลับก็ได้วิ่งขึ้นบนไปเลย เรามันเป็นตัว support นะฮะเราไม่มี damage นะฮะไม่ไม่จำเป็นต้องแบบเข้าไปโง่ๆตายๆอะไรอย่างนี้ ตัวพวกนี้ครับยิ่งอยู่นานมันยิ่งเก่งนะฮะ ฉะนั้นเลยไม่เหมาะมากถ้าเกิดเราจะเข้าไปใช้ skill ให้โดนศัตรูทั้งหมดอะไรอย่างนี้เราคอยอยู่ห่างก็พอแล้วผมเพราะว่าศัตรูอ่ะที่จะเข้ามาโจมตีเพื่อนเราอ่ะมันจะโจมตียาก แป๊บนึงนะ ulti เลยเจ้าเต่า โอเคกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน หน้าที่เรานะฮะสำคัญเลยนะฮะของไอจินน่าเนี่ยคือป้องป้องกันตัว carry นะผมถ้าเกิดเราใช้ slow ใส่ใส่ข้างหน้า carry เงี้ยศัตรูจะเข้ามาตีเพื่อนเราไม่ได้ฮะมันต้องฆ่าเราให้ได้ก่อนนะถึงจะแบบพุ่งเข้าถึงตัว ยิงของเรานะฮะ อ่าเดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูถ้าเกิดเวลาต้องการปกป้อง carry ทำไงนะฮะ แบบปกป้องแวนนะครับผม นั่นไง ฟับฟับฟับเนี่ยฮะ คอยคอยยืนรับหน้าไว้แค่นั้นพอ เริ่มไม่ได้ก็คิว แล้วก็คอยค่อยๆถอยออกมานะฮะ อยู่ใช้ skill ให้นานที่สุดก็พอครับผม เพราะว่า ตัวเราอ่ะยิ่งอยู่นานศัตรูยิ่งรำคาญนะฮะ เพราะศัตรูมันจะทำอะไรเราไม่ได้นะฮะเพื่อนน่าจะฆ่าได้นะ เราดันกลางไปเลยแล้วกัน บึ้ม แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ อย่าลืมครับเราเป็นตัว support ถ้าเกิดเราป้องกันเพื่อนได้ดีเนี่ยศัตรูมันก็จะแบบโอ๊ย ไอ้เหี้ยเอ้ยรำคาญชิบหาย slow นั่นแหละอะไรประมาณนี้นะ เราจะทำให้ฮีโร่ที่ถูกมองข้ามเป็นฮีโร่ที่มีประโยชน์ให้ได้นะผม จริงๆมันไม่ถูกมองข้ามหรอกเมื่อคืนพี่เล่นให้มันกากเองลูก โอเคโอเคตาย แจ๊ะแจ๊ะอ่าเข้าไม่ได้ก็ถอยนะฮะอย่างที่บอก step ออกมาเลย หน้าที่เราคือป่วนอย่างเดียวนะฮะฉะนั้นรู้ว่าจะตายก็คือไปเลนอื่นเลยฮะหนีอย่างเดียว แจ๊ะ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 บึ๊บน่ะได้ Soul Thunder แล้วทีนี้ยิงแรงแล้ว ยิงแรงกว่าเดิมมากนะฮะ ตอนนี้ศัตรูอยู่กลางกันนะครับผม เราก็รีบซอยป้อมนี้ไปเลย หน้าที่เราคือกวนตีนอย่างเดียว อ่าคอยปกป้อง carry นะฮะ ปึ๊บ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 เห็นปะ แล้วก็หนีหามุมก่อนอ่ามองมอง slow ได้ก็ slow ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแค่นี้ คอยมองคอยมอง ปั๊บ ตอนนี้เรายิงแรงขึ้นแล้วฮะเพราะว่าเรามี Sword Thunder นะฮะ มา ulti ฟาร์ม creep แล้วก็กลับบ้านเออแค่นั้นแหละ ดูพี่เล่นมันไม่ได้ยากนะไม่ได้ยากไม่ได้ยากอย่างที่คิดอะแค่เล่นแบบใช้สติก็พอละอย่าเข้าไปโง่ๆนะฮะ ตัว support อะยิ่งอยู่นานศัตรูยิ่งรำคาญนะฮะ สังเกตเมื่อกี้มันแบบจะเอาแวนได้ไปแล้วเจอเราวิ่งเข้าไปป่วนในวงไงช็อกเลยมึง คุยเอ้ย ต้องออกรองเท้าวิ่งเร็วฮะเพื่อที่จะคอยวิ่งช่วยเหลือเพื่อนได้นะฮะง่ายๆ เราก็จะคอยแบบวิ่งตามศัตรูทันด้วยเห็นปะเห็นปะมันจะหนืดละ เดินหนืด เห็นแล้วรำคาญแทน เนี่ยอยู่ห่างๆวงไว้ skill สองกับ ulti อ่ะศัตรูเข้ามาไม่ถึงตัวไม่จำเป็นต้องใช้นะฮะ อันนี้แวนเราเข้าลึกมาก เนี่ยเนี่ยอยู่แค่วงอย่างเงี้ย คอยป้องกันให้เพื่อนนะฮะไม่งั้นจะเสียชีวิต อ่าอ่ามามาช่วยช่วย ทันนะทันนะแต่ที่เหลือต้องหนีละ หนีแบบอัดยาวเลยแบบไม่คิดชีวิตเลยนะ <laughs> เออตามไม่ทันตามไม่ทัน คือว่าเวลาเล่นก็ไม่จำเป็นต้องโทษตัวเองนะฮะว่าแบบ เฮ้ยเชี่ยเพื่อนด่าไม่มีประโยชน์ คือว่ากูเป็น support ปะ damage เราก็ไม่มีไงเป็นปกติไปแล้ว เราแค่สร้างความน่ารำคาญให้เพื่อนก็พอนะฮะ เข้าวงในเลยตึบเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวคิซี่ แต่คิซี่เนี่ยไม่ต้องสู้นะฮะ หนีอย่างเดียว เนื่องจากว่าเราไม่ได้ออกของเวทนะฮะ เวลาจะใช้ skill เนี่ย ใส่คีพอเดี๋ยวมันก็โดนไปมันก็ชิ่งไปโดนศัตรูเองนะ อันนี้นี่ไกด์ขั้นเทพเลยเนี่ย โชว์ทั้งหมดเท่าที่มีอ่ะครับเพื่อนมาแล้วฮะ skill ศัตรูใช้ไปแล้วด้วยเข้าวงในไปเลย นั่นแหละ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 ปรับเรียบร้อยเก็บหมด อ่า ทีนี้ก็ได้เกาะตายเกิดแล้วนะฮะผมสบายแล้ว หลังจากวิจัยแล้วรู้สึกว่าเอาไปใช้ได้จริงนะฮะตัวนี้ น่ะเห็นไหมหนืดชิบหาย slow ต่อเนี่ยหนีไม่ออกแล้วมันอะ ดูดู วิ่งโคตรช้า ขนาดเทียร่าที่ว่าเป็นตัวมี skill ที่หนีค่อนข้างดีนะผมยังต้องยอมสยบให้กับ speed ของเรา การดู speed ของเรานะฮะ แจ๊ะแจ๊ะ เอ็ม วี พี แน่นอนครับเกมนี้ดูจากทรงแล้ว เพราะว่าเราเล่นแบบว่า safe แบบว่าสุดๆเลยนะฮะเล่นแบบมืออาชีพเลยทีเดียวเชียว ถึงแม้ว่าจะเล่น normal ก็ตามนะฮะแต่เราก็ทำได้นะจ๊ะ อ่ะแคปรูปไว้เอาไปทำปกแม่งเลย <laughs> อุตส่าห์ได้ เอ็ม วี พี นะจ๊ะไม่ทำก็ไม่ได้นะ เนี่ยเวลยี่สิบแปดแล้วด้วยโอ้โหสุดตีน ฮะเห็นไหมสกอร์ดูดีงดงามนะฮะ assist เยอะ ค่าก็ไม่ได้เยอะอะไรนะผมเราเป็นตัว support นะฮะถึงไม่มีค่าเลยก็ไม่เป็นไร แล้วไงอะ assist ก็คือการฆ่าป่าวะจริงป่ะเออแค่นั้นแหละครับ ส่วนเซตก็อย่างที่อธิบายแล้วนะฮะมันมีหน้าที่ของมันเองทั้งหมดนะฮะเอามาใช้งานได้จริงนะฮะแล้วก็มีประโยชน์ครับถึกขึ้นความแรงอาจจะไม่มากแต่ฝั่งนู้นรำคาญแน่นอนนะฮะเพื่อเราจะไม่มีทางตายเลยถ้าเกิดไม่วิ่งเข้าไปแบบพลาดๆแบบเมื่อกี้แบบแวนนะฮะที่แวนเสียชีวิตคือแวนแบบวิ่งเข้าไปในกลางวงเลยแต่เราสามารถปกป้องเพื่อนได้นะจนเพื่อนหนีออกมาได้แต่สุดท้ายก็ตายอยู่ดี แต่ก็นี่นะครับความสามารถของมันนะฮะจินนะฮะอันนี้วิจัยให้เรียบร้อยนะครับเราไปใช้ได้จริง ลองดู